ชีวิตบั้นปลายของจูล่ง ในช่วงสุดท้ายของชีวิตจูล่งนั้น แม้ว่าท่านขุนศึกสถานภพจะมีอายุล่วงเลยเข้าสู่วัยชราแล้วก็ตาม แต่จูล่งก็ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงและพร้อมที่จะทำราชการสนองพระเจ้าเล่าเสี้ยน เช่นเดียวกับที่เคยต่อสู้และเอาร่างกายเข้าเสี่ยงกับคมอาวุธต่างๆ เพื่อค้ำจุนพระเจ้าเล่าปีมาก่อน แต่กระนั้นก็ตาม ท่านอาจารย์ขงเบ้งกุนซือใหญ่ของจกก๊กก็เกรงว่าจูล่งจะไม่มีความฮึกเหิมในการรบเช่นเดิม ดังนั้นแล้วในการที่ขงเบ้งกรีธาทัพใหญ่ไปโจตีวุยก๊กครั้งที่หนึ่งคือบุกกิสานครั้งที่หนึ่งท่านอาจารย์ฮกหลงจึงแซงไม่มอบหน้าที่ใดๆในการรบให้จูล่งเลย ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนว่าท่านขุนศึกชราจะต้องรู้สึกน้อยใจขงเบ้ง และตัดสินใจถามขงเบ้งออกมาตรงๆถึงสาเหตุที่ตนไม่มีหน้าที่ใดๆเลยในการศึกครั้งนี้ ดังเหตุการณ์ในตอนนี้มีอยู่ว่า ฝ่ายจูล่งครั้นรู้ว่าขงเบ้งจะยกไปตีเมืองฮูโต จึงมาหาขงเบ้งแล้วว่า ตัวข้าพเจ้านี้แก่ก็แต่อายุและความคิด อันกำลังฝีมือจะรบพุ่งอย่างกล้าหาญอยู่ ขงเบ้งได้ฟังดังนั้นจึงว่า ตัวท่านก็สูงอายุอยู่แล้ว เกลือกจะไปพลาดพลั้งในขณะรบจะเสียเกียรติยศในเมืองเสฉวนไป จูล่งจึงว่าข้าพเจ้าทำศึกมาแต่หนุ่มจนอายุเพียงนี้ ก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำเสียทีให้ข้าศึกดูหมิ่นได้ เกิดมาเป็นชาติทหารแล้วถึงจะตายก็ไม่เสียดายแก่ชีวิต จะให้ปรากฏชื่อไปภายหน้า ขอคุมทหารเป็นทัพหน้าไปด้วยท่าน ด้วยวาจาอันเฉียบขาดเช่นนี้ของท่านขุนศึกสถานภพ ก็ทำให้ขงเบ้งยินยอมไปตามที่จูล่งต้องการ แต่กระนั้นก็ตาม ด้วยวัยของจูล่งที่ล่วงเลยไปสู่วัยชราแล้ว ก็ทำให้เขาต้องพ่ายแพ้ต่อพลศึกของขุนพล จนกระทั่งเกือบจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งไว้กลางสนามรบ แต่ก็เป็นโชคดีของจูล่ง ที่มีขุนพลนายอื่นๆของฝ่ายตนช่วยเหลือออกไปจากสถานการณ์อันคับขันครั้งนี้ได้ แม้ว่าท่านขุนศึกชราจูล่งจะต้องพ่ายแพ้เช่นนี้ แต่ก็เป็นธรรมดาในการศึกสงครามที่จะต้องมีทั้งผู้ที่แพ้และผู้ชนะ ดังนั้นแล้วจึงไม่มีขุนศึกนายใดของจกก๊กนำความปราชัยในครั้งนี้ของจูล่งไปเป็นเหตุลงโทษหรือกล่าวถากถางท่านขุนศึกสถานภพเลย เมื่อการโจมตีในครั้งที่หนึ่งนี้จบสิ้นลง โดยที่ขงเบ้งต้องเป็นฝ่ายถอยทัพกลับไป จูล่งก็ดำเนินชีวิตในฐานะชายวัยชราอย่างเต็มรูปแบบ แต่กระนั้นก็ตาม ชีวิตบั้นปลายของจูล่งก็เต็มไปด้วยความรัก เนื่องจากมีลูกหลานคอยดูแลรอบตัว และรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งสวรรค์มอบให้กับจูล่งก็คือ การได้สิ้นชีพบนเตียงอันอ่อนนุ่ม โดยที่ศีรษะยังอยู่ติดกับบ่า การเสียชีวิตของท่านขุนศึกสะท้านภพ ก่อให้เกิดเสียงร่ำไห้ขึ้นในจกก๊กทันที โดยเฉพาะจากขงเบ้งและพระเจ้าเล่าเสี้ยน ซึ่งในหนังสือวรรณกรรมสามก๊กได้บรรยายถึงความเสียใจของบุคคลทั้งสองเอาไว้ว่า ขงเบ้งแจ้งดังนั้นก็รู้ว่าจูล่งถึงแก่ความตาย กระทืบเท้าทิ้งจอกสุราลงเสีย ขงเบ้งก็ร้องไห้รักจูล่งจนสลบไป ครั้งฟื้นขึ้นแล้วจึงว่า อันจูล่งถึงแก่ความตายนี้เหมือนหนึ่งแขนซ้ายพระเจ้าเล่าเสี้ยนหัก ด้วยเป็นนายทหารผู้ใหญ่เขี้ยวศึกมา ทหารทั้งปวงก็พากันร้องไห้รักจูล่งทุกคน พระเจ้าเล่าเสี้ยนแจ้งว่าจูล่งถึงแก่ความตาย ก็ทรงพระกันแสงรำพันไปถึงความหนหลังทุกประการ แล้วก็ให้แต่งการศพจูล่งไปฝังไว้ที่สมควร จึงปลูกเป็นศาลเทพารักษ์ไว้บูชา ตราบเท่าทุกวันนี้ แล้วตั้งให้บุตรจูล่งทั้งสองเป็นทหารผู้ใหญ่ ขงเบ้งแสดงความเสียใจออกมาอย่างสุดซึ้ง เนื่องจากต้องสูญเสียนายทหารผู้มากด้วยประสบการณ์ และประกอบไปด้วยคุณธรรม ส่วนพระเจ้าเล่าเสี้ยนก็ทรงโทมนัสยิ่ง เมื่อนึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งที่จูล่งฟันฝ่ากองทัพของโจโฉเพื่อเข้าไปช่วยพระองค์ที่ภูเขาเกงสัน หากปราศจากความกล้าหาญของท่านขุนศึกสะท้านภพที่ใช้ร่างของเขาป้องกันคมอาวุธต่างๆ ให้กับพระองค์ในวันนั้น พระเจ้าเล่าเสี้ยนหรืออาเต้าก็คงสิ้นชีพไปแล้วเช่นกัน จูล่งขุนศึกสะท้านภพหนึ่งในห้าทหารเสือของเล่าปี่ ทอดร่างอย่างสงบอยู่ภายใต้ผืนปฐพีชั่วนิรันดร์ด้วยความดีที่เขากระทำมาตลอดชีวิต ก็ทำให้ชื่อของเขาพร้อมด้วยวีรกรรมต่างๆ ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคน